คลิปนี้ครับเราจะมาทำแรงที่สุดของอาต้า โดดโดดปึ๊บ โดดโดดวางเรือปึ๊บชึบ โดดโดดโอ้ยโดดโดดปึ๊บกระแทกไหลแงนปับบับของกระแทกไหลหน่อย อาต้านะครับก็ถูก buff มาด้วยนะครับทำให้ skill หนึ่งครับแรงขึ้นนั่นเองครับ skill ของอาต้าที่ผมดูส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็น skill ที่ยิ่งเลือดเยอะยิ่งแรงนะครับแล้วก็มีทั้งมี damage ด้วยก็จะแรงขึ้นนั่นเองครับผมคิดว่าของอาต้าน่าจะเป็นของ damage บวกกับของเลือดนะครับน่าจะได้แรงที่สุดครับวันนี้เราจะสลัดคราบแทงทิ้งนะครับผมจะใช้ rune เป็นเจาะร้อยนะครับส่วนพลังแฝงก็เป็นตามนี้เลยครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าออกของแบบไหนถึงจะแรงที่สุดครับกระสอบทรายของเราครับคือน้องยอนที่มีของ carry แบบปกตินะครับมีเลือดอยู่ 7,152 หน่วยครับชิ้นแรกเนี่ยถ้าอาต้าแรงตามเลือดนะครับน่าจะเป็นเฮอร์เมสน่าจะ work สุดนะเพราะบวกเลือด300นะครับเดี๋ยวมาดูชิ้นต่อไปกันวันนี้น่าจะต้อง test หลายชิ้นหน่อยนะเดี๋ยวเริ่มที่ลองกินดูก่อนเลยมีรถเกาะนะไปโดด 1 2 วางนี่พุ่งไปตี1ครั้งเหลือ 2,884 ครับถ้าไม่ใช่ลองกินุสผมว่าทารอนไม่น่า work นะแต่ลองดูก็ได้ครับปึ๊บชึบชึบเหลือ 3,200 ครับลองกินุสยังแรงกว่าครับโอมิอาร์มครับตี1ครั้งแรงวางเรือพุ่งไปครับเหลือ 3,080 ครับไปทางดาบแดงแล้วกันทุบพุ่งตีเหลือ 3,100 ครับลองคินุสยังแรงกว่าอยู่ครับลองเป็นนี่เลย Broken Spear นะวางเรือทุบชึบเหลือ 2,600 ครับ Broken Spear แรงที่สุดอยู่ครับตอนนี้ลอง Force Hammer นะวางเรือพุ่งชึบเหลือประมาณ 3,000 กว่าครับไม่แรงเท่าที่คิดนะมีอีกชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือ amulet ครับที่บวกเลือด 2,000 นั่นเองครับเพราะว่าเราแรงตามเปอร์เซ็นต์เลือดนะเวลาท่ากระโดดทุบท่าหนึ่งนะโดดโดดวางเรือพุ่งไปชึบเหลือ 3,200 ครับยังไม่แรงขนาดนั้นนะครับชิ้นแรกครับยังเป็น Broken อยู่ครับผมไปชิ้นต่อไปกันครับเริ่มจาก spear เพราะ spear ก็แรงที่สุดเมื่อกี้ใช่ไหมวางเรือพุ่งแทงอุ้ยเหลือ 1,380 ครับจริงเหรอ2ชิ้นก็จะตายแล้วเหรออาต้ามันแรงขนาดนี้เลยเหรอลองเป็นผมว่าทารอนไม่น่า work มูลาข้ามไปเพราะตัวบางโอมิอาร์มครับวางโล่พุ่งไปชึบเหลือ 1,700 นะครับไม่แรงครับต่อไปดาบแดงครับวางเรือพุ่งไปแทงเหลือ 1,700 ครับยังไม่แรงเท่าลองกินดุนนะ Force Hammer ก็ไม่น่านะครับพุ่งไปชึบ เหลือ 1,900 ครับเบาเลยครับเฮ้ยดาบถึกน่าจะ work ลืมดาบถึกเพราะดาบถึกได้เลือดด้วยมาลองดาบถึกกันดูครับพุ่งไปชึบ โอ้เบาเลยครับแล้วก็สุดท้ายครับ amulet ครับชึบชึบ 2,300 ครับไม่แรงนะแรงสุดตอนนี้คือลองกินนุชนะครับแล้วเกือบตายเลยนะเท่าที่ผมเห็นได้เลือดได้เจาะเกาะก็ดีนะได้ลด cooldown ด้วยโอ้ชิ้นต่อไปนี่มีสิทธิ์ที่ยอนจะตายเลยนะเริ่มจากโอมิอาร์มครับโดดโดดพุ่งไปชึบตีอุ้ยเหลือ308หน่วยนี่เป็นตัวล้วงได้เลยนะเนี่ยดาบแดงครับโดดโดดปึ๊บชึบ เรียบร้อยครับดาบแดงตายครับไม่รู้เท่าไหร่เหมือนกันเดี๋ยวขอไปเพิ่มเลือดให้กับน้องยอนตัวนี้ก่อนนะครับโอเคครับมาต่อกันครับมาดูกันว่าจะทำ damage เท่าไหร่ครับเพราะยอนตัวนี้มีเลือดอยู่ 19,000 ครับไปครับโดดโดดปึ๊บชึบ เหลือ 12,000 หน่วยครับสำหรับดาบแดงนะถ้าไม่ใช่ดาบแดงลองเป็น Force Hammer สร้างกำแพงปึ๊บชึบเฮ้ยเหลือ 11,700 แรงกว่าดาบแดงเหรอผมไม่เชื่อปึ๊บชึบ แรงกว่าดาบแดงจริงด้วยครับแรงกว่า Oni Arm ป่ะขอลอง Oni Arm อีกรอบโดดโดดปึ๊บชึบOni Arm แรงกว่าครับเพราะว่าพอไม่ได้เลือดต่ำกว่า 50% เนี่ยดาบแดงมันไม่ทำงานนะดังนั้น Oni Arm ตอนนี้แรงที่สุดอยู่นะครับแต่ถ้าไม่ใช่ Oni Arm นี่เรามีดาบถึกที่น่าสนใจปึ๊บชึบ เบาครับแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็คือ amulet ชึบชึบ amulet ก็ยังเบากว่านะครับผมตอนโดดแรงนะแต่ว่าตอนท่าเกี่ยวท่าอะไรมันเป็น damage ธรรมดาเนาะถ้างั้นชิ้นนี้นะครับเป็น Oni Arm นั่นเองครับผมเหมือนแบบ assassin ทั่วๆไปนะ <laughs> แบบนี้โอเคชิ้นต่อไปครับผมจริงๆอันนี้ก็น่าสนใจนะครับ The Beat นะเพราะยังไงเราก็มีเอฟเฟกต์ดูดเลือดอยู่แล้วทำให้เรามีดูดเลือดมากขึ้นมาลองดูเดี๋ยวปึ๊บชึบเหลือ 1,800 หน่วยครับดาบแดงครับชึบชึบชึบ 1,500 หน่วยครับแรงกว่า The Beat 300ฮะไม่ใช่ดาบแดงก็อาจจะเป็น Force Hammer ชึบชึบชึบ 14,000 หน่วยครับ Force Hammer แรงกว่าครับ Force Hammer มันแรงกับพวกตัวใช้ skill ด้วยเนาะว่าอันนี้ไม่น่าแรงกว่า Force Hammer แล้วแต่ลองครับต้องลองต้องลองปึ๊บชึบชึบ เบากว่าจริงด้วยครับแล้วสุดท้ายครับ amulet เราจะได้ออก amulet ไหมเนาะชึบชึบชึบ 1,900 หน่วยครับแรงสุดตอนนี้คือ Force Hammer ครับชิ้นสุดท้ายผมคิดว่ายังไงก็ต้องเป็นดาบแดงนะแต่มาดูกันครับว่าใช่หรือเปล่าลองเป็น The Beat ก่อนครับวางเรือพุ่งไปทุบเหลือ 9,700 ครับ combo หนึ่งเป็นหมื่นก็แรงอยู่นะไม่ใช่ The Beat ลองเป็นดาบแดงครับวางเรือพุ่งไปชึบเหลือ 9,400 ครับแรงกว่าครับผม amulet ครับ amulet จะแรงกว่าดาบแดงหรือเปล่าชึบชึบ 9,800 ครับยังเบากว่าดาบแดงครับดังนั้นเราจะไม่มี amulet จริงเหรอเนี่ยและชิ้นสุดท้ายครับผมจะขายรองเท้าขึ้นเป็นอะไรดีเดี๋ยวมาดูกันครับตอนนี้ที่เข้าตาก็น่าจะเป็นลอง The Beat ก่อนครับชึบชึบชึบ เหลือ 8,800 นะครับลองเป็น amulet ครับภาวนาให้แรงกว่าเราจะได้มีของแบบแท้งๆอยู่ในเซตนี้บ้างชึบชึบปึ๊บชึบชึบ 8,895 ครับแต่ถ้าเป็นดาบแดง2เล่มแล้วก็ชึบชึบปึ๊บชึบ ชัดเจนครับเหลือ 8,000 ถ้วนนะครับผมดังนั้นดาบแดงแรงกว่านะครับผมโอเคครับนี่น่าจะเป็นเซตที่แรงที่สุดของอาต้าแล้วครับไม่มีของแท้งสักชิ้นเลย แต่ก็มีของที่เอาบวกเลือดนะอย่างแบบ spear บวกเลือด Oni Arm บวกเลือดนะครับ Force Hammer บวกเลือดอะไรแบบนี้ก็ไม่แย่เรามาคอนเทนต์แรงที่สุดมันคงไม่ถึงขนาดนั้นอยู่แล้วเดี๋ยวผมลองใส่ carry ที่ไม่ใช่ยอนตัวนี้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงมาดูกันนะครับ โดดโดดปึ๊บ <laughs> โดดโดดวางเรือปึ๊บชึบ โดดโดดโอ้ยโดดโดดปึ๊บกระแทกไหล อุ้ยเลือดเด้งขึ้นมาเยอะอยู่นะแงนปับบับของกระแทกไหลหน่อย โอเคครับเดี๋ยวเรามาเรียงไอเทมกันใหม่นะครับผมก็จะใช้เป็นรองเท้าวิ่งไวก่อนนะเพราะบวกเลือดนะแล้วก็มีโบเคนนะครับลองกินุส Oni Arm ครับ Force Hammer ครับแล้วก็ดาบแดงครับแล้วค่อยเปลี่ยนรองเท้าเป็นดาบแดงอีกเล่มหนึ่งนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมจริงดีกว่าว่าจะเป็นยังไงไปดู กันเฮ้ยเดอะเป็ดขอแนะนำพ่อมด Clever Pay บริการเติมเกมที่สายเปย์เกมวางใจที่สุดในตอนนี้ การันตีจากผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 300,000 คน สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็ม พร้อมโค้ดส่วนลดสำหรับคนดูช่องเดอะเป็ดนำไปใช้ลดเพิ่มได้อีก เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้อง Clever Pay เท่านั้น อย่าลืมใช้โค้ดเดอะเป็ดกันเยอะๆนะครับ เขาจะได้สปอนต่อผมไปยาวๆ โอเคครับผมเราเข้าสู่ในเกมแล้วสำหรับแรงที่สุดของอาต้าครับ คือปกติอาต้าเราจะมาเล่นเป็น support ใช่ไหมแต่ว่าด้วยความที่ถ้าเราเล่น support เนี่ยตังค์มันอาจจะไม่ถึงเราอาจจะไปไม่ถึงแรงที่สุดนะครับผมก็เลยเอาอาต้ามากลางแล้วก็เอาอาญา support แทนครับทีนึงก็ได้ผมจะขึ้นเป็นเฮอร์เมสนะเพราะว่าได้เลือดได้วิ่งไวด้วยเอาไว้วิ่ง gank ทอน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  ยามใส่ทอนแล้วกระแทกใส่หนึ่งที และ XQ ใส่หน้า เอา XQ มาดีกว่านะครับเพราะว่าไม่งั้นเราปิด damage ต้นเกมไม่ได้นะลิงอยู่บนหรือเปล่าอยู่นี่แล้วผมมาผมกระแทกใส่ลิงผมขังลิงไว้
โอ้โหสวยจัด
ยังไง
เอ้ย
ยังไงโอ้โหไม่พอ ไม่พอคุณอุ้ยคุณอุ้ยยังไงถึงไหมถึงไหมผมกระแทกใส่อีกหนึ่งทีผมโดดแล้ว
ไม่น้อยเลย
XQ
เออ ไปดิไปดิ
เราต้องซัดแล้ว
ไปดิ
ผมใส่ carry ปรับ carry พุ่งใส่กำแพงหนึ่งที
ลงไปเมดเลย เออเออ
ไม่สนแทงจะสนตัวนู้นเอาตัวนู้นไหวเอาผมไม่ให้ไปไปไหนจ๊ะโดดเอาเทียโดดผิดทางเอามันดูได้อยู่โอเค
เทลตัว โอ้โหเอฟ ยิ่งมีเกาะไฟยิ่งเคลียร์ไวนะ
เอาอย่างนี้กระโอ้โหมันแดนละยังไงขอกระแทกใส่หน่อยจ้าแล้วผมกำลังไป
อ้าวแดดแล้ว เออ
ผมกำลังมายังไงผมกระโดดปรับกระแทกใส่คนดัง ผมจะขวะขังควายไว้ในนี้ อุ้ยแล้วควายโดดใส่ผมผมกระแทกใส่คนดังคนดังกระแทกใส่อีกแล้วแล้วโบเคนผมมาแล้วพี่มาแล้วน้อง และทอนจังหวะนี้มาแล้วจ้าโดดใส่ทอนกระแทกใส่และขังเดี่ยวขังหมู่และเอ็กคิวใส่หน้าไปอีกหนึ่งทีและโดดย่ำสองทีเอ้ยมีคนมา ผมมาช่วยผมมาโดด 1 2ผมกระหูรวบไม่ได้แต่ว่าตึ๊บหนึ่งที
อืม
ยังไง
เอาขังผมอีกตัว
กระโดดปึ๊บปึ๊บเอ็กคิวได้อยู่ชิ้นต่อไปครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็น Spear of Longinus นะชึบ ลองกินุสมาครับ จ้าเอ๋จ้าเอ๋
อืม
บอกเลยจ้าเอ๋ ปึ๊บปึ๊บจ้าเอ๋ปั๊บปั๊บ แพทใหม่บ้างไฟ ยังไงลิง
โซโล่เหรอโซโล่เหรอ
ผม โซโล่เหรอโซโล่
โซโล่เหรอ
มาคุยกันหน่อยส
เอิอ
ชิ้นต่อไปก็จะเป็นโอมิอาร์มนะครับเพราะว่าจังหวะเราเกี่ยวก็ถือว่าเป็นการตีธรรมดาหนึ่งทีนะแงนกำลังไปฮะแงน เอ้ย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 มีคนขับรถชน
เออ
ขับรถคนชนมันไม่ดีนะครับพี่
เออ
มันไม่ได้มีเรือนะมันมีแต่สมอตอนนี้ผมมีโอมิอาร์มแล้วนะครับน่าจะ combo ตัวบางชุดเดียวหายนะ ไหนลิงลิงคุยเราว่าลิง
ตายเลย
ลิงคุยกับผมเปล่าลิง ลิง ลิง ชิ้นต่อไปครับก็จะขึ้นเป็น Force Hammer นะ แต่มีเพื่อนนัวอยู่แล้วผมขอเข้าไปคุยด้วยได้ไหมและจังหวะนี้ปรับเข้าให้อุ้ยหายเลย3 2 1หวัดดีทอน ทอนไปไหนทอน ทอน
ในป้อมก็ไม่เว้น
โอเคครับเราได้ Force Hammer แล้วเดี๋ยวชิ้นต่อไปเราขึ้นเป็นดาบแดงนั่นเองครับตอนนี้คือเราไม่ค่อยมีช็อตทำ damage เลยนะเพราะว่าฝั่งมันไม่คุยกับเราแล้วเขาอยู่ไหนกันนะ แล้วผมงั้นไป เฮ้ยเขากด2มาแล้วเขากด2มาแล้ว
หนึ่งดึบสองดึบ
ผมมาเอาแทงสวยแต่ไม่ถึงว่ะ กระแทกใส่ลิงหนึ่งที กระโดดใส่ลิงอีกทีหนึ่ง XQ ใส่ลิงและจังหวะนี้ ผมไม่ให้ไปโอ้ยแม่งเอ้ย ตอนนี้นี่ผมยังไม่ได้ฆ่าใครเลยว่ะอยากฆ่าเขาว่าแต่เขาว่าเขาเริ่มแรงเริ่มพีว่าเราหนาไม่พอเราต้องดักแล้วอะโอ้สามทางปะเนี่ย
ไม่สามเหลือบน
งั้นกันบนกันคลิปที่กำลังเข้ามาแล้วกันบนด้วย ผมขวางผมกระแทกผมเบิ่มใจเอ้ยผมได้เมียนมาตัวเดียว
ตัวบางๆสักตัวหนึ่ง
อุ้ยข้างล่างว่ะ ไอตัวนี้ลงหลง โอเคตายเดี๋ยวผมขายรองเท้านะครับเพื่อขึ้นดาบแดงครับตอนนี้ตึงมากเลยนะ <laughs> ไม่ได้พากเลย ผมเข้าให้พี่เมย์อย่าเพิ่งผมเอง โอเคตายหนึ่งตึงเลยหมดเวลาสนุกแล้วสิ เฮ้ยผมได้โอ้โหแม่งแข็งโอ้โห
โอ้ เดี๋ยว โอ้โหผ่าแล้ว
สัตว์เอ๋ย โอ้
ไม
ยเรียบร้อยโอ้แรงที่สุดอาต้า
่ เออ
ก็จบไปแล้วนะสำหรับแรงที่สุดของอาต้าครับถึงแม้ช่วงต้นจะสนุกสนานนะแต่ช่วงท้ายเริ่มตึงนะเพราะว่าเราบางเหลือเกินนะครับแล้วก็เราเข้าเงื่อนไขการเข้าไปทำมันยากนะเงื่อนไขมันเยอะนะทำให้แบบว่าเล่นยากไปสักนิดหนึ่งนะครับเกมนี้ครับผมทำ damage ไป 20% เท่านั้นนะเพราะช่วงหลังไม่ได้ทำเลยนะครับตัวแท้งก็เอาไปเล่นแท้งเถอะนะครับอย่าเอามาเล่น damage เลยนะครับไว้เจอครับบ๊ายบาย